จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
การของกันอ๋อ โปรโมทการุณยฆาตได้อีก
ได้ครับใครมีใครได้ดูการุณยฆาตบ้างหรือเปล่าครับ สนุกไหมฮะ ที่อ่ะ
อ่า ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับถุงมือยังใส่ไม่ได้นะครับมา
อุ๊ยมีดนตรีแจ๊สฟัง เห็นไหมชอบเต้นเห็นไหมเออ เออ มา ตอนแรก ขั้นตอนแรกทำอะไรคะ
ตักสีแล้วก็วางครับ
เออ แล้วก็เคาะนะคะ
เรียบ
โอเค ทุกคนว่าฟิล์มเป็นคนดุไหม ดุไหม ดุใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เห็นไหม อ่า ใส่สีลงไปในขั้นตอนแรก ทำอะไรต่อ
อ๋อทำไงรูดนะครับ
รูด
ไปแล้วนะรูดแล้วนะเอาแล้วนะ
นี่ดูท่าทางดูท่าทาง หนึ่งสองสามเฮ้ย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 
ไม่ไปอ่ะ อ๋อต้องโดนโดนสี
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ยัง
อุ้ย
แล้ว
โหเนียบมาก นี่ โอ้โหโอ้โห เออ เอ้ย รูดสีรอบที่สอง โอเค น้องมีเซนด้วย โอ้ For only one นะคะ the lucky fan to get this shirt เออ เออ
พร้อมจะเห็นหรือยังครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
โอ้ อยากได้
ตัวเดียวนะครับ ก็ เราจะ จับ ลัคกี้แฟนขึ้นมาหนึ่งคนนะครับแล้วก็เราจะมอบเสื้อนี้ให้กับผู้โชคดีนะครับผม
โอเค มาค่ะ เราจะสุ่ม
ครับผม
คุณคุณฟิล์มค่ะวันนี้คุณจะได้มาเจอ
ครับ
เอฟ ซี แบบแน่นฮอเลยกับ fan meeting ที่ชื่อว่าฉันก็ลืมเห็นไหม
ใช่ ครับ แฟนฟิล์มแฟนมิตติ้งเห็นไหมคุณยังลืมเลย
เออแฟนฟิล์ม fan meeting
ใช่ครับ
อืม
กล่องปีแล้ว
อืม
ที่ไม่ได้จัด
อ่า
ก็แล้ววันก็ใกล้กันมากครั้งที่แล้วจัดไปเมื่อวันที่สามธันวาปีหกห้า
อ่า อืม
อันนี้หนึ่งธันวาปีหกเจ็ด
อืม
ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่า ไม่ได้จัดงานแบบนี้แล้วก็ใกล้ชิดกับแฟนๆที่ไทยแบบนี้นานมากแล้ว
อ่า
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
เออ
แก่ครับ
เฮ้ย อายุอายุ
พูดเบาๆก็เจ็บ
เออ ยังไม่แก่ เออสามสิบเป็นแจ๋วนะ
สามสามสิบยังแจ๋วต้องมีเพลงนี้แล้วนะ
เออ ต้องมีจริงหรือเปล่า เออ มีความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
ก็มีโชว์ งานเนี้ยมันไม่ได้จัดมานานมากเป็นเป็น
อืม
เป็น solo fan meet ที่จัดที่ไทยนะครับก็สองปีแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อยากให้ มันพิเศษกว่าครั้งอื่นที่เคยจัดมาเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นการ
อืม
comeback ของตัวเองเนาะก็
อ่า
ตั้งใจทำโชว์แล้วก็รวมถึงเซอร์ไพรส์ต่างๆที่ร่วมกันคิดกับทีมงานออกมาเพื่อ ให้รู้สึกว่า
อืม
ผมคิดว่าแฟนคลับน่าจะ
ฟิน
ฟินแล้วก็ประทับใจที่สุด
อ่า ที่สำคัญคือ